มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ก็มาส่งกันส่งท้ายกันรอบสุดท้ายครับของสัปดาห์นี้นะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ดาวโจนส์ วันจันทร์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า มา วันอังคารเจาะวัน เมื่อวานนี้ อ๋อ ขอโทษครับ ดาวโจนส์วันมันหยุดวันอะไรนะ วันจันทร์หยุด <laughs> ใช่ไหม วันจันทร์ที่ ยี่สิบ โอเค น่าจะหยุด อ่า ใช่ สามวันที่ผ่านมา เด่นมา เด่นมา แล้วก็เจาะไปหนึ่งรอบนะครับ ก็ลุ้นกันต่อรอบสุดท้ายครับ วันนี้เปิดที่ลบครับ เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า นะครับ เจ็ดสอง ครับ เก้าหนึ่งเก้า เจ็ดสอง ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เก้าเดิน เก้าเดินดีมากเลย ทำยังไงให้เจาะให้เข้าอย่างเดียวพอเนาะ ก็เด่นสุดที่ผมจับได้ผมชอบเก้ากับชอบตัวเปิดนะครับ ชอบตัวเปิด และความน่าจะเป็นนึงก็คือ สี่ และถ้าสี่จะมากับ เจ็ด แต่ชอบเก้าครับ นะครับ สามคู่ที่เล็งไว้ สองคู่ที่เล็งไว้นะครับ ที่ชอบส่วนตัวก็คือ ศูนย์เก้าแปดสอง ศูนย์เก้าแปดสอง เมื่อวานปิดสิบแต้มบนล่าง เจ็ดเก้าหนึ่งสอง สี่เก้า แล้วก็หกสี่นะครับ หกสี่ แล้วก็เก้าเก้าครับ แล้วก็เก้าเก้า ของฝ่ายวันนี้จะตอง ร้อยมัดเก้าครับ ร้อยมัดเก้า เนาะ อย่าลืมเก้าเก้าด้วยนะครับ ไม่ได้กันนะ เอาเลยนะ อย่าขี้เกียจพิมพ์ครับ สามตัวครับ ตองเก้าครับ เก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์ศูนย์ เก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าสี่เก้า เก้าสี่สี่ เก้าหกสี่ เก้าแปดสอง แล้วก็เก้าหนึ่งสองครับ ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้รอบสุดท้ายได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกใจเลขที่ผมวางจัดนะครับ ผมจับที่ลบนะครับ ตอนนี้ผมคิดลบไปแล้ว สี่ สาม สี่ร้อยจุดแล้ว ไม่น่าขึ้นบวกครับ แต่ว่าไม่ว่าบวกหรือลบ ก็ยังชอบเก้าครับ นะครับ ไม่ใช่เรื่องปิด เปิดหนึ่งเก้าปิดเก้าหนึ่งขึ้นมานะฮานาก้าเลย สังเกตดูถ้าเขาปิดเคยปิดสิบแต้มมาก่อนน่าจะปิดสิบแต้มตาม ขอเป็นศูนย์เก้าแปดสองแล้วกันครับ ถ้ามาชุดสิบแต้มอื่นก็ต้องขออภัยแล้วกันครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์ครับ ชอบรูดรูดครับ ชอบเจาะเจาะครับ ชอบวิ่งวิ่งครับ